ไซโคลนดานาได้พัดขึ้นฝั่งที่อินเดียแล้วนะคะทำให้มีฝนตกหนักมากต้องอพยพผู้คนใน2รัฐกว่า 100,000 คนค่ะส่วนโซนร้อนจามีก็ทิ้งความเสียหายไว้อย่างหนักเลยนะคะในฟิลิปปินส์ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดเพิ่มขึ้นเป็นกว่า 26 คนแล้วส่วนการกู้ภัยก็ยังเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ เกิดลมแรงและฝนตกหนักค่ะพัดถล่มจังหวัดลากูน่าของฟิลิปปินส์ซึ่งตั้งอยู่ทางใต้ของกรุงมะนิลาเมืองหลวงของประเทศขณะที่พายุโซนร้อนจ่ามีพัดผ่านยอดผู้เสียชีวิตในฟิลิปปินส์ยังคงอยู่ที่ 26 รายอพยพ 150,000 คนโดยรัฐบาลสั่งให้ธุรกิจและโรงเรียนที่อยู่ในเส้นทางของพายุปิดให้บริการเพื่อรับมือกับฝนที่ตกหนักและน้ำท่วมค่ะ พายุลูกนี้มีความเร็วลมต่อเนื่องที่ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เคลื่อนตัวผ่านเขตภูเขาทางตอนเหนือและมุ่งหน้าสู่ทะเลจีนใต้จนก่อให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่มเป็นวงกว้างทำให้โรงเรียนสำนักงานต่างๆต้องปิดทำการเป็นวันที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมค่ะ
ขณะที่อิทธิพลของน้ำท่วมก็ส่งผลทำให้น้ำพัดรถยนต์แล้วก็ชาวบ้านติดอยู่ที่หลังคาบ้านเรือนของตัวเองครับกู้ภัยต้องดิ้นรนนะครับเพื่อเข้าไปช่วยเหลือประชาชนบนถนนที่ถูกน้ำท่วมขังแต่ความท้าทายที่สำคัญก็คือฝนครับฝนยังคงตกหนักน้ำยังคงท่วมครับทำให้พวกเขาไม่สามารถเข้าไปในบางพื้นที่ได้เพราะว่าน้ำท่วมสูงกระแสน้ำก็ไหลเชี่ยวแรงฟิลิปปินส์จะมีพายุโซนร้อนเฉลี่ย 20 ลูกต่อปีครับแล้วก็มักจะเกิดในช่วงที่ เป็นฤดูเปลี่ยนผ่านด้วยนะครับเป็นทำให้ฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงและสิ่งหนึ่งที่จะตามมาที่อันตรายมากก็คือดินถล่มนั่นเองครับ
ส่วนที่อินเดียค่ะรัฐโอริสาเริ่มอพยพประชาชนแล้วขณะที่พายุไซโคลนรุนแรงดานาพัดถล่มรัฐทางชายฝั่งตะวันออกของประเทศค่ะซึ่งคาดว่าดานาจะพัดผ่านชายฝั่งของรัฐโอริสาและเบงกอลตะวันตกในวันนี้ 25 ตุลาคม 2567 ด้วยความเร็วลม 100 ถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและลมกระโชกแรงถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะซึ่งตอนนี้เริ่มมีฝนตกหนักและลมแรงพัดถล่มในพื้นที่แล้ว รถไฟกว่า 200 ขบวนต้องถูกยกเลิกนะคะแล้วเที่ยวบินไปกลับจากเมืองเอกของทั้งสองรัฐได้แก่โกกาตาและภูพเนศวรถูกระงับชั่วคราวในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ รัฐโอริสาอพยพผู้คนอย่างน้อย 100,000 คนตั้งแต่เมื่อวานนี้โดยได้จัดที่พักพิงชั่วคราวณศูนย์บรรเทาทุกข์เตรียมพร้อมอาหารและยารวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความปลอดภัยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ